สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะไปล่า Ender Dragon กัน ออกเดินทางกันครับ ขอบคุณครับที่บอกตำแหน่งที่แท้ทรูมา ตรงนี้ใช่ไหม โอเคจัดให้ โอ้ยพี่แอ๊กผมจะแตกแล้วเนี่ย เออ นี่ใช่ไหมพิกัดที่แท้จริงนะ เกมนะ โอเคนะ พิกัดนี้ ถ่ายไปก่อน จุดนี้นะครับ มันต่อกับเมือง เฮ้ย ผู้ชม ในที่สุดผมก็เจอ แต่ไม่พอแน่เลย ขาดสองอันน่ะ โอเคครับ นี่คือพิกัดที่ผมนั้นต้องไป ใช่ครับ เอาแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม ผมลืมเอา Ender กับเอา Ender ไอ้นั่นน่ะ จริงใกล้มาแล้วครับ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังอยู่ ฟึ่งออกหรือยัง ไป ไปต้องตะโกนเลย เฮ้ย ฮะ มันหายละ เฮ้ย อย่ามาโฉกก็พอ นั่น บอกแล้ว โอ้ คิดว่าผมรอดไหมครับ โอ้ เฮ้ย มันโมโห Ender Dragon เป็นด้วย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่ามันก็เป็นพวกของเดียวกัน อุ๊ยมันกำลังวึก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 อยู่ นี่ อุ้ยขอสักครั้งหนึ่ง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  สักครั้งหนึ่ง เขาแค่ตีหัวเลยตีหัวด้วยตีเว้ย โอ้ ตีหัว โหดโหดเหรอโหดเหรอ โหดจริงโหดจริงท่านผู้ชมมันโหดจริงมันโหดจริง เชื่อละเชื่อละ คิดว่าโหดเหรอ คิดว่าโหดเหรออืมตีไปตีไปอีกตีแล้วตีอีกโอ้ย เอาอีกแล้ว เอ้ย เอาเรื่อง เอ็ม แอล จี ติดตลอดอะบอกเลยอะ อย่างไรหึ โหสุดนะฆ่าไปตั้งสองสามรอบแล้วเนี่ย นี่หนึ่งจุดนะ อดไป นี่ กลับมา station charge อีกแล้วเหรอ ชอบกลับไอ้พวกนี้อุ้ย ชอบกลับมาที่ station charge ไอ้ตัวนี้ ชอบกลับอ่ะชอบกลับ station charge ใช่ไหมอยากชาร์จแบตอุ้ย นั่นไงชาร์จแบตเรียบร้อย มาชาร์จแบตที่เตียงนอนสักหน่อยไหมสักหน่อยเอ้ยใช้นี่ตีเร็วกว่าเยอะ อุ้ยอีกแล้ว ลองดูดิ เอ้ยวิธีนี้ใช้ได้ อันนี้ไม่ใช่ละ ไปนู่นเลย เอ้ย เอ้ย ไปไหนไปไหน อย่าหนีอย่าหนี เอาแล้ว ไอ Ender ไอนี่ ตาย ตายตายตายสถานเดียวตอนเนี้ยเอ้ย โอ้ย จะกี่ช็อตกินช็อต ทันไหม ไม่ทัน แน่เลย เก็บเวลเก็บเวล คนอิ่มเวลครับ แล้วไหนไข่ Ender Dragon โอ้อยู่นี่ ตี ปุ๊บ อ้าวกลับไปโลกปกติเหรอ Minecraft แต่เดี๋ยวนะ ผมไม่คุ้นหน้า end credit แบบนี้นะ ปกติหน้า end credit ต้องเป็นรูปบล็อกดิน Minecraft Java Edition I see player you mean ตายรัวๆ ใช่คุณไหม ไม่ใช่ พิซิ่ง ต่อมาครับธนู Power สาม โหดจัด โอ้ ได้ Fortune ได้ Efficiency สาม ด้วย คอร์สห้า แล้วเปลี่ยนจาก Diamond Pickaxe กลายเป็น P I C K Pickaxe Fortune Cookie นะครับ <laughs> นี่ดีกว่าชื่อนี้อย่างเท่ ไป ปกปกปก นี่ Pickaxe Fortune Cookie นะครับ ผมจะไป End City ละ เฮ้ย เอาเรื่องจาก เย้ เนี่ย End City ปาเข้าไปแล้วนะ ผมต้องแหงนหน้าอีกแล้วเกือบเลย เอาละ ผมจะหาเรื่องแล้ว นะครับ มาอีกสักทีหนึ่งดีอืมมันจะบุ๊บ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 ได้ อืมเออ โมโหมาก โมโหมาก ไอ้นี่ตัวนึง มองหน้าให้หมด มาดิแต่ละตัวหืม มองหน้า มองหน้า วายทำไมมี End Gateway อีกอันหนึ่ง คืออะไรอ่ะ ถ้าผมเข้าไปมันไปเจอ Ender Dragon อีกรอบหนึ่งเหรอ ขอบคุณ มีเรือเหาะให้อ่ะ ขอบคุณนะครับ มากๆ นะ เจอ End City แล้วครับ เอ๊ สูงจัด เรือเหาะ โอ้โอ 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 ท่านผู้ชม นั่นไง ผมรอจะปาเดินลอย ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ มีแต่เธอ เอ๊ะ เอ๊ะ โจ วีอินสแตนต์อยู่ อ๋อ ตีได้ มันก็คือเหมือน เอ้ย อืม เป็นอะไร อืม เป็นอะไรมากไหม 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 เป็นอะไรไหม โอเค โอ้ my god โอ้ย มี mending ด้วย ทำไมมันของดีจังอะ จงรับไป ทำไงอ่ะ จะเอายังไง อ๋อ ตีทีนึง อีไรท่า อุ้ย มาโดนผม มาโดนผม เออ ดี ผมจะได้ลอยไปตรงนี้เลย โอ้โห เฮ้ย สูงเกินไปละ ลูกขุดลงแล้ว ขุดลงแล้ว อุ้ย เอ้า อะไรอีกอ่ะ โอ้ย ตรงนี้ไม่มีนะ โอเค ตรงนี้เหมือนจะไม่มี ผมลงละ อุ้ย เกือบตาย เอาเกือบตายเลย โอ้ย มันยังจะมีด่าน ด่านสองอยู่ โอ้ มันตามจริงไง ผมมี Ender Pearl เอ๊ะ ท่านผู้ชม enchant book เยอะจัด โอเค สำหรับคลิปนี้จบไปด้วยริมชายหาด มากๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย